สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันตรุษจีนนะครับ วันดีนะครับวันนี้ พาชม บริษัทชลบุรีนวลจันทร์นะครับ รถแมคโครออกงานนะครับผม
เห็นหัวผู้จากคนไป
วันดีนะครับวันนี้ วันไหว้นะครับผม ก็เป็นสิริมงคลนะครับ ก็วันไหว้แม่ย่านางนะครับ
ส้มปลาเดิด ส้มปลาน้อย ไม่ได้กินนะเขามี
รวมตัวกันตอนเช้าๆนะฮะ ไหว้รถเสร็จก็เดี๋ยวก็ออกงานกันนะครับ
แม่เขาว่าเป็นขี้พูดก็ คนกินก็ถือกัน ส้มปลาคอส้มปลาโดน
ไปเช็คหน่อยสิ
เป็นขี้พูดกินเด็กไปขึ้นรถ
นี่
สูบบุหรี่ เฮ้ยอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง น้อยเดียว
มันหมด จุดไม่เป็นไม่ได้นะ
ฮะ
จุดไม่เป็นไม่ได้นะ
เสียเบียดรอเลยวันนี้ เดี๋ยวใหม่เอาใหม่ภาพใส่ <laughs> นี่เสียเบียดลอยนะวันนี้นะ ทีมงานนะเสียเอี้ยงเสียเอี้ยง หันไปไหนอีกอะ <laughs>
เรา จะเอามาใส่ไปด้วย
ไปยัง ไกลบ่
เอามืออื่นกี่จะใหญ่ไปใกล้ๆกันละมืออื่นไปใหญ่เอา ไปไหน
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้บ่
ได้
จากนี้ไปไกลบ่
เอาใส่รถไปก็ได้
จากนี้ไปไกลบ่
ไกลเติบ20 โล
โว้ ไกลได้20 โล
คุณเนี่ยเลยพันทอง
พนัด วันเลยพาทองไป
หัวไผ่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  เขาแรดนี้อยู่แค่เขาแรด
โอ้20 โลแล้วบ่
มาใส่ขึ้นเลย
เฮ้ยรัดไปดิกระทอดแล้ว
รถเก๋งจอดอยู่พุ่น รถเก๋ง
น้ำมันไมโครมีเด่น
ก็เติมตัว
มันมีลูกพี่วันมา
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็แว่นมาแล้ว
เขาจะไปไหนได้
คันนั้นกับบ่มีคือกัน เหลือขีดนึง
ไอ้
เจ้าเดียวขั้นไหนไปขั้นล่างไปเจีย
เนี่ย เอาคันล่างไปไหมคันนี้สองก้อนเนี่ย คันนี้ก็จะเอาอยู่เขาเอาเบิดอ่ะผู้เดียวขับเบิดอ่ะ <laughs> มุนเบิด <laughs> ขับคันไหนมุนเบิด
แต่ล่องเมื่อใด พันเนี่ยพันไม่มีแล้วน่ะ
นู่นน่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวก็รถเลื่อนขั้นนู่นเลย30คนเลย
โอ้ตะกี้อองตองเลยเนี่ยนางฟ้าด้วยเนี่ย
ลูกพี่เปลี่ยนแล้วบ่เติง
ยาตกเลย
ลูกพี่เปลี่ยนแล้วบ่
เปลี่ยนแล้วซีนเปลี่ยนหมดแล้ว
มันคือดำมั้งท่านน่ะ
มันไม่ได้ล่าง
บ่แม่นดอกเปลี่ยนตอนไหน
เปลี่ยนก่อนที่เอาไป
บ่
เออ
เจ้าต้องล่างมันคือเก่าความเด้เห็นบ้าง
หืม โอ้ลากเป็นมือบ่เนาะ
สามมือก็พอแล้วนะ
โอ้
เดี๋ยวเราวงจรบีเส้นออก
<laughs> มันแตกแล้วมันฝุ่นเนาะมันก็
จะไปเช็ดออกแล้วก็อยู่ว่าบ่อัดว่าบีละ
ฝุ่นอ่ะดำๆ
กลัวป้ายไว้อยังเดียวแล้ว
เออดูเห็นในดูเห็นในอ่ะโอ้ ดูเห็นใน
ตรงใช่ไหมมาตรง
โต้งไม่โค ฝากความคิดถึงไปหาโต้งไม่โคด้วยนะครับ
ฝากความคิดถึงนะครับ
เบอร์
พี่โต้งนะครับ
เบอร์8บ่
หายเงียบเลย
รถแล้วเบอร์8หรือเบอร์ยังวะ
เบอร์8นะ ว่าไปไล่เดือนมันดีอยู่สอง สาธิตการ ตักจกหินใส่รถนะครับ
เมียเรียกไปยกโต๊ะ
<laughs>
ไปเอาไป
ตัวอะไร
โต๊ะดำนู่นน่ะที่นั่งข้างหลังอ่ะเขาจะมาตั้งไก่
มึงก็พูดมาเตียงเลย
ตัง ยกตัง
สิเนียงล่าแล้วติ
ล่าแล้วครับล่าแล้ว
โอ้ครับผม รถเยอะนะครับ บริษัทชลบุรีนวลจันทร์นะครับรถบรรทุกนะครับ เนี่ย ใครจะติดต่องานก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม กับบริษัทชลบุรีนวลจันทร์นะฮะ อันนี้รถพ่วงนะครับวันนี้18 ล้อนะฮะ เนี่ย บริษัทใหญ่นะครับ คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณบริษัทชลบุรีนวลจันทร์นะครับที่ให้ถ่ายทำนะครับ เฮียใหญ่ใจดีนะครับผม ครับผม ฮะ บ่ทันเบิดอยู่ โอ้ก็ออกงานนะครับออกงานไปหลายคันเลย ก็เหลือรถบรรทุกนะครับ เนี่ย นี่ก็วันตรุษจีนนะครับ วันไหว้นะครับผม วันไหว้รถนะฮะ ไหว้แม่ย่านางกันนะครับ งานใหญ่นะครับ ชลบุรีนวลจันทร์
ผู้ใดบอก นั่นนะเท่านั้น บ้านเราเองเราให้เช่า ขายเนื้อ
บอแมน
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ
เขาที่มาซื้อแล้ว
เรานี่เป็นคนหา
กันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
เมียเราแสบ
<laughs>
คนหาซื้อไปแก้เขา